สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะ กับ Minecraft เหมือนเดิม แนะนำตัวกันหน่อยนะ พี่บิว พี่ตูน พี่นัท แล้วก็ผมเองนะครับ ไปเลยครับ จำได้ว่าเป็นอันไหนวะ เปล่าวะ น่าจะใช่นะ เออ ใช่ นี่ อันนี้ เออ กดเข้าไปยัง กดแล้ว อยู่ตรงไหนเนี่ย พี่บิวกับพี่น็อตอยู่ในท้องใช่ไหม เออ พี่ตูนก็อยู่ตรงน้ำใช่ไหม เออ ใช่ ทำไมไม่เห็นอะก็พวกพี่หายตัวกันไงอ๋อเหรอ เฮ้ย ทำไมคนมีหัวใจหายตัวได้วะ เอาก็พี่ไปโหมดมากับพี่น็อตแล้วก็พี่ตูนแล้วก็พี่บิวอะอ๋อเหรอ หนูไม่รู้เรื่องอะ <laughs> ทำไงดีเนี่ยพี่ตูน พี่ก็บอลูก ทุบก่อน ให้อาหารปลาแป๊บหนึ่งนะ ตามใจ อาหารปลามันคำสักกา เลิกร้องได้แล้ว พี่รำคาญเพลงนี้มาก ให้เสร็จแล้ว เออ พี่หนูอยากขึ้นไปบนไอ้นั้นอะเอาขึ้นไปดิ พี่ตกมาพี่ตกตายไหมเนี่ย ไม่ตายหรอก ขึ้นไปต้นไม้ แค่รู้ก็ไม่ได้ <laughs> อะไรเนี่ย พี่ตูนอะไร พี่ตูนไปเอาของครับแล้วเอานี่มาให้หน่อยสิ อะไรอะ เอาไอ้พวกเห็ดอะ เห็ดอะอะไรเหรอ เดี๋ยวพี่เอาให้ แล้วพี่น็อตอะพี่ก็กำลังเล่นน้ำอยู่ ตรงนู้นน่ะเหรอ บ่อนั้นเหรอ เออใช่ พี่วิวอะ นี่อยู่บนต้นไม้นี้ นี่ต้นไม้นี้ ไหนอะเยี่ยมแหละที่นั่นอ๋อเหรอ ไม่ค่อยเห็นอะ <laughs> น้องไม่เห็นก็เวอร์แล้วล่ะ เอ๊ะ โอ้ตกน้ำตลอดอะเล่นน้ำด้วยดิ ตูน ได้เลย ดิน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  ขึ้นไปเลยสู่ความว่างอันไกลโพ้น อ้าย ตกทุกทีอะ เดี๋ยวข้าวหก อ้าย ชอบตกอะ เดี๋ยวข้าวหกแล้วมันจะเอาไฟไปแทน โอ้โห สนุกจริง มันสนุกเกินไปปะ เฮ้ย เก็บไว้ ไปเล่นกันก่อนเหรอ เอา พี่น็อตไปไหนแล้วล่ะ นี่พี่มันอยู่ตรงกับดัก อ้าวอย่าเหยียบนะ ว้าย เอือตาย <laughs> บอกแล้ว มีเฟิร์นอีกอะ ตรงนี้หนูวางกับดักเอาไว้เหมือนกัน นี่ไง โอ้โห ดูดิ อิฐปูนเดี๋ยวพี่บิวกับพี่นนท์มาเหยียบเตอร์ดิ เดี๋ยวกระโดดขึ้นไปได้อะ จากนี้ แสบตาวะแสบตาแล้วเล่นเกมนี้ทำไมอะอยากเล่นอะ อันนี้ครับมีพี่บิวพี่ตูนแล้วก็ไอ้บิว เฮ้ยเดี๋ยวน้องพี่เรียกพี่บิวอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว อะไรพี่ตูน พี่ชอบคำพูดนั้นมากเลยอะ เอ้ยไม่ใช่พี่น็อตอะไร อะไรพี่ตูนพี่ชอบเสียงนั้นมากเลยไหนลองเอาใหม่ดิ ฮะพี่บิวเอ้ย พี่เคียวเอ้ยไม่ใช่ มีพี่ตูน มีพี่ตูน มีพี่ตูนแล้วก็มีพี่น็อตแล้วก็มี ไอ้บิว <laughs> ไอ้บิว กูพี่ชอบจริงๆนะพี่ไม่ได้หลอกด้วยอะ ไม่ได้หลอกแล้วพูดทำเพื่อ ก็อยากพูดอะพูดกับพี่ได้ไง พี่ระเบิดอันนั้นมันระเบิดยังไงอะพี่ก็ไม่รู้ กระโดด อันนี้มันเหมือนลิฟต์อะไม่เคยสนใจมาก่อนเลยอะ เนี่ย คืออะไรน้องๆคอมเมนต์มาบอกพวกพี่กันด้วยนะ ไปบ่ไหล นั่น อยากขโมยทองเฮ้ยนี่มันทองของเราห้ามขโมยนะ เดี๋ยวไม่บอกหนู ลงไม่ได้โอเคลงได้ละ ไม่มีเหลือสิบชีวิตเกินร้อย ว่าอะ โอ้โหพี่ตูนน่ะ อะไรอีกอะ ครั้งที่แล้วก็พี่น็อตอันนี้ก็พี่ตูนอีกอะไรอีกอะ เปล่าไม่มีอะไร พี่บิวอะไรอะ เอาครับเสื้อผ้ามาให้หน่อยดิเสื้อผ้าอะไรล่ะไม่ใช่ครับไอ้นั่นอะเขาเรียกว่าครับอะไรธนู เดี๋ยวพี่ให้ตึ๊บอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ ธนูจะไม่ใช่อันนี้ ยิงยากอะ เเอา ยิงโดนพี่ดอทเลย แล้วสิโอ้โหตายเลยเกิดใหม่ อีเจ็ดชนะ เอ๊ะอะไรวะบินขึ้น เอ้ย เฮ้ย อะไรของมัน ปิ้ว เอายังไม่ลงมาสักที อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลงมาจาก เฮ้ยมันไอ้นี่ได้ไงอ่ะ พี่ตูน พี่บิว พี่น็อต รู้จักไหม ไม่รู้จักหรอก แต่เพื่อนเคยรู้จักความในใจในตัวพี่ ให้มันนอนตัวหนูไม่จริงเหรอ จริง อ้าว ไม่โดนแฮะ โอ้โห ครับไม่ได้อะ นี่แน่ ครับโยนลงน้ำ น้ำก็ลง เลิกร้องให้ยัง โอ้ย ขี้เกียจร้องแล้ว เอาหน่อยนะ ทีวีแม่งโคตรเล็กอะ เออ ใช่ ก้อนหินเนี่ยไม่ใช่ก้อนหิน นั่นเป็นทองอะเหรอ ตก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  แล้วเปิดมันทำยังไงวะ ยังไม่เคยรู้เนี่ย สอนหน่อยได้ไหม เอ้ย จม มันทำยังไงวะ มันระเบิดยังไงวะ ยังไงวะ มันระเบิดยังไง ไม่เคยรู้มาก่อน ระเบิดไม่ได้อย่างเดียวก็ทุบไปสิยะ โอ้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับพี่บิว พี่ตูน แล้วก็พี่บิว พี่ตูน พี่น็อต แล้วก็พวกเราด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในช่องวีโทวี เฮ้ กดติดตามได้ชั้นบนนะครับ พี่น็อตตรง โอ้ย ตรงนั้นมีอะไรปะ ไม่มีอ่ะ เออ ไม่มีก็ช่าง ถืออะไรอย่ามาคาดว่าละก่อย บาย